สวัสดีครับ ผมพงศกร พลสันติกุลครับ ชื่อเล่นชื่อพงษ์ครับ วันนี้จะมาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครับผม แล้วก็ Ultra Lift กรอบหน้าครับ พูดถึงปัญหาหลักๆของผม คือใต้ตาครับไม่สดชื่นดำมาก ถ่ายรูปทีไรก็เป็นปัญหาตลอด เลยจะมาทำฟิลเลอร์ใต้ตาครับ มันผลดีก็คือจะทำให้ตาเราสว่างขึ้น มันทำให้เราสดชื่นขึ้น มันเหมือนแบบว่าเราพักผ่อนเต็มที่ทุกอย่างคือ fresh แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกรอบหน้านะครับผมต้องจะมาทำ Ultra Lift เนี่ยปัญหาของผมก็คือเหมือนกันครับถ่ายรูปมันบานมาก เหมือนว่าตอนนี้ก็อาจจะแบบอ้วนขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยอยากจะมาทำ Ultra Lift ครับ มันจะทำให้กรอบหน้ามันกระชับนะครับผมเดี๋ยวยังไงแล้วก็ติดตามชมนะครับ ไปปรึกษาหมอต่อกันครับผม
สวัสดีครับน้องพงษ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้มีอะไรกังวลไหมครับถึงได้เข้ามาหาคุณหมออีกรอบนึง
วันนี้ก็กังวลเรื่องใต้ตาครับคล้ำมากครับผม
ใต้ตา
แล้วก็กรอบหน้าใช่ครับ
กรอบหน้าอยากให้วีขึ้นอยากให้เห็นกรอบหน้าชัดเนาะเวลา
อยากให้กระชับขึ้นครับ
ใช่ที่คุณหมอเห็นโอเคหนึ่งใต้ตาเนาะ มองแล้วรู้สึกดูเหนื่อย ดูนอนไม่พอใต้ตา
ใช่ ไม่สดชื่นครับ
สอง เรื่องกรอบหน้ายังไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยววันนี้การรักษาคุณหมอจะได้ใต้ตาจะใช้เขาเรียกการฉีดฟิลเลอร์นะครับเป็นสารเติมเต็มนะครับเนาะก็เติมสองข้าง
ครับ
พอเติมปุ๊บมันก็จะละมุนขึ้นฟูขึ้น
ครับ
จะไม่ได้เติมเยอะจนแบบว่ามันนูนมันปูดอันนั้นก็จะเกินไปนะครับเนาะไม่เจ็บสบายหลังพักฟื้นก็ใช้เวลาประมาณเซตตัวเนาะ
อ๋อ ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
หลังฉีดดื่มน้ำเยอะๆนะครับมันจะได้ฟูแล้วมันจะละมุนขึ้นเนาะ
ได้ครับ
ฟิลเลอร์ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งครับจะค่อยๆสลายตามธรรมชาตินะครับส่วนเดี๋ยวกรอบหน้าก็อาจจะทำเป็นพวก Ultra Lift
ครับผม
ก็คือเป็นเครื่องเป็น machine เนาะมาวางตรงตามกรอบหน้า
ครับ
เพื่อให้มันกระชับขึ้นกระตุ้นคอลลาเจนให้ดีขึ้น ก็จะเห็นผลเต็มที่ประมาณ
ครับผม
3 เดือน
โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาการก็ เจ็บนิดหน่อยครับแต่พอทนได้ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาที่ ALIST CLINIC ได้เลยนะครับ พี่ๆที่นี่น่ารักมากติดกันเองสุดๆ ใครที่ต้องการเข้ามาปรึกษานะครับ มีอยู่ 3 สาขานะครับผมที่เมย่า แอร์พอร์ตนะครับ แล้วก็กาดฝรั่งครับผม มาได้เลยครับ
A-Choice for Yourself.